สวัสดีค่ะก็ได้เวลาทอดกันแล้วนะคะสำหรับคาราเกะของเราค่ะ หรือว่าไก่ทอดสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เราก็จะเตรียมถาดมาเลยค่ะ แล้วก็โรยแป้งลงไปนะคะ ใช้ตะแกรงร่อนเลยค่ะ จะได้โรยทั่วๆง่าย ๆนะคะ ในส่วนของไก่นะคะ เราก็หมักไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ พอได้เวลาแล้วเราก็มาเตรียมการทอดกันนะคะ ในช่วงที่หมักเราก็ใส่ตู้เย็นไว้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาไก่ของเราค่ะ มาคลุกกับแป้งที่เราโรยไว้ในถาดได้เลยนะคะคลุกให้แป้งติดให้ทั่วเนื้อไก่นะคะ ค่อยๆคลุกทีละชิ้นค่ะ เนื้อไก่ของเราก็จะไม่หั่นใหญ่มากนะคะ ก็จะประมาณสี่คูณสี่ค่ะ ต่อหนึ่งชิ้นนะคะ เนื้อไก่ที่ซื้อมานี่ก็จะเป็นในส่วนของสะโพกนะคะ เขาจะแล่เอากระดูกออกหมดแล้วค่ะ เราก็ซื้อมาหั่นได้เลย เวลาคลุกแป้งนะคะ ก็ต้องยอมให้มือเปื้อนค่ะ เพราะว่าใส่ถุงมือแล้วคลุกไม่ได้ค่ะ มันติดหนึบไปหมดเลย ในการทำคาราเกะนะคะ ก็ทำได้หลายวิธีค่ะ ก็จะมีทั้งโชยุแล้วก็เกลือค่ะ แต่ที่เราทำในวันนี้ก็จะเป็นสูตรของโชยุนะคะ ในส่วนของแป้งก็เหมือนกันค่ะ วิธีผสมหรือว่าวิธีทำของแต่ละสูตรก็แตกต่างกันไปค่ะ อันนี้นะคะพอเราคลุกแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาจัดค่ะ จัดระเบียบให้เนื้อแล้วก็หนังเขาเข้าที่เข้าทางนะคะทำให้สวยงามค่ะ ก่อนที่เราจะเอาไปทอดตามร้านที่เขาทำขายนะคะ บางร้านเขาหมักไว้ข้ามคืนเลยค่ะ รสชาติก็จะอร่อยมากๆเลย ก็ขนาดบางคนเขาทำแบบไม่หมักนะคะ ก็ยังอร่อยเลยค่ะ เพราะว่าเราเคยไปกินตามงานนะคะ ก็จะเห็นเขาแกะออกจากถุงแล้วก็เอามาคลุกแป้งทอดเลยค่ะ อร่อยมากๆเหมือนกันนี่ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็ตั้งน้ำมันเลยนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้ว ก็เอาไก่ของเราลงไปทอดได้เลยใส่น้ำมันเยอะๆให้ท่วมไก่แบบนี้ได้ยิ่งดีเลยนะคะ เวลาทอดไก่จะกรอบมากๆเลยค่ะ เราก็จะคอยพลิกกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ จนกว่าเขาจะได้ที่เลยค่ะ อันนี้เราใช้โชยุในการหมักนะคะ ก็เลยไม่ได้ใช้ไฟแรงมากค่ะ เพราะว่าเขาจะไหม้นะคะ แต่ถ้าเป็นการหมักเกลือค่ะ ก็สามารถใช้ไฟแรงๆทอดกลับไปกลับมาข้างละสองนาทีได้เลยค่ะ แต่ที่บ้านก็จะชอบเป็นไก่ทอดโชยุนะคะ ก็จะเป็นเมนูที่ทำทานบ่อยมากๆเลยค่ะ อาทิตย์หนึ่งก็จะทำประมาณ สองสาม วันค่ะสำหรับคาราแกะนะคะ แล้วก็แกงคาเลค่ะ อีกประมาณ สองสาม วันเหมือนกัน แต่อาหารแต่ละมื้อก็จะทำอาหารประมาณ สาม อย่างนะคะ ก็จะมีทอด มีผัด แล้วก็มีซุปค่ะ ซุปนี่คือจะขาดไม่ได้เลย แต่ส่วนมากเราก็จะทำเป็นซุปไข่หรือไม่ก็เป็นซุปง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเป็นซุปที่ส่วนประกอบเยอะหน่อยก็จะเป็นซุปมิโซะหมูค่ะ หรือว่าทงจิรุค่ะ ส่วนซุปมิโซะอย่างอื่นก็ทำง่ายๆเลยค่ะ มัวแต่พูดนะคะ ก็ลืมดูไก่เลยค่ะ ไก่ของเราก็เริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ พลิกกลับไปกลับมาดูได้เลยค่ะ แค่นี้ก็โอเคแล้ว หยิบใส่ถาดให้สะเด็ดน้ำมันได้เลย ถ้าใครต้องการความกรอบมากกว่านี้นะคะ ก็ทิ้งไว้ให้เขาเย็นค่ะ แล้วก็เอานำลงไปทอดอีกรอบนึงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ